ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว วันนี้ไปนวดมา ต่างคนต่างเมื่อยล้าขี้เกียจเดิน
ถาม
ในการเลยเหรอไม่อยากไปขังสังขะ สังขบุรีอะเที่ยวเยอะตักบาตรก็มาก
ที่ไหนการเหรอ
อืม เดินมันจะมี ที่ว่าเป็นสะพานของแม่น้ำ สะพานไม้นะเดินข้ามไปไปดูพวกพม่าได้ เช้าเช้าจะมีตักบาตรที่ว่าเขาเห็นไหมที่เขาลง เป็นโถข้าวซ้อนซ้อนซ้อนกันบนหัวน่ะ อยากไปแบบนั้น แต่ว่า มันจะตั้งถ้าไปถึงกาญนะมันจะต้องต่อรถไปสังขบุรีอีกรอบนึง ถ้าอากาศดีที่พักถูกจะอยู่หลายวันเลย อยู่ยาวจนเข้ากรุงเทพเลยทีเนี้ยเผลอๆภรรยาไม่ไป
ถาม ถามเรื่องนครปฐมมันด่า <laughs> พวกมึงน่ะมึงกับอีพี่อิดน่ะไปด้วยกันน่ะไม่ได้หรอกพวกมึงอะทำบุญไม่ขึ้น <laughs> กูทำกูไม่ต้องทำอะไรกูยืนสวยๆถึงกูจะขาวถึงกูจะเตี้ยนะบี <laughs> แต่กูก็โอเคอ่ะกูก็สวย
อ่า เลิศแต่มันนี่นะ
เออ <laughs> ด่าผัวได้ด้วย <laughs> เออด่าเมียกูงง เป็นเพื่อนกันมาปีว่ะ
วันนี้ทำไมเขาใส่จานมา เมื่อคืนเขาใส่กล่อง
ไม่รู้มันดึกแล้วมั้งเขาขี้เกียจมาเก็บ เป็นเพื่อนกันปีกว่ามันบอกว่าอีบีมมาหากูเดี๋ยวกูให้ค่ารถมานอนบ้านกูอืมกูไม่ไป
มันอยู่ไหน
มีการ มึงมานอนกับกู มาหากู ปีกว่านี้เจอกันอยู่ครั้งนึงเจออยู่กรุงเทพไปแหละ โอเค ทำ
อ้าว กินแล้วโยนลงทะเลทำไมวะไม่คิดถึงคนเดินข้างล่าง
โยนแล้วมันก็วิ่ง <laughs> กินบ้าง
อืม เมาแล้วห้าวค่ะ ทางเขามากินนาห้องนะคะ เป็น มีหลายอย่างเมื่อคืนนี่กินน้ำพริก
มันบอกวันนี้จะสั่งน้ำพริกลงเรือ
เออ ลืมเลย น้ำพริกลงเรือหกสิบบาทได้ปลาทูเป็นตัวเลย เดี๋ยวไปน้ำตก ป่าละอู ไปเจ้าแม่กวนอิมพันมือ คุยกับลุงใหญ่ไว้พรุ่งนี้แกมีรถ มะรืนนี้ไปเวเนเซียหรือเปล่า
คืนนี้คืนที่สี่
อืม เดี๋ยวสั่งกันเพิ่ม พากันไปนวด นวดแล้วแล้วบ่สะใจย่างข้ามไปนวดใหม่ เจ็บจริงพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นสิไปย่างน้ำตก ตาย อืมหนูยังลืมเก็บผ้าแล้วนะ แต่กระเป๋าเป้ เอาไว้ไป เรื่องน้ำตก เอาครีมนวดใส่ปกครีมนวดสีชมพูแม่อยู่ไหน
ในกระเป๋า
เอาใส่ เป้ไปด้วย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวไม่แน่ on tour ไม่แน่ on tour นะคะจะตีไง มาหับมืออื่นเก้าโมงเช้า แต่แล้วนึกว่าแกจะเอาลูกแกไปด้วยถ้าแกเอาลูกเอา ลูกเขยแกไปด้วยมันไม่มีที่นั่งไงรถเก๋ง กินข้าวข้างโรงแรมหรู <laughs> ข้างหลังเป็นโรงแรมฮิลตันนะจ๊ะ น้ำปลาเราน้อยไปว่ะ
มันมีซอส
เอออยู่เออเออจำอยู่ในลิ้นชักนะลูกไม่รู้ลิ้นชักไหนหาดู หกสิบบาท เอาไปแพงนะคะผัดกะเพราจานง่าย ก็ ถามว่าอร่อยบ่ อร่อยค่ะ แต่อยากได้ซอสกับเขาสักหน่อย อืม ใส่น้ำปลา บ้านมันอยู่ในจังหวัดกาญเลยหรือว่าอยู่อำเภออื่น
อยู่ในการนั่นแหละ แฟนน่ะเป็นคนนครปฐมมันเป็นคนกาญ
แล้วมันทำอะไรกันเรียนทำงาน
เรียน ก็ ไล่ๆกันนั่น มันบอกให้ไปอยู่ไปหาตั้งนานแล้ว มีแต่เพื่อนอยากให้ไป ค้าง
เมื่อก่อนอยู่ตรงนี้แม่แรงรู้สึกแผลก็ไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่
เจ็บเลยไม่ได้ไปไหนไม่ได้แบบ
อืมมันเป็นที่ข้างในแม่ผลิตอันนั้นไม่ได้ มันได้อากาศดี
อยู่นี่ก็ร้อนอยู่เลยสามสิบองศา
มันก็ร้อนหมดทุกที่แหละแต่ว่า มันได้อากาศที่ดีบริสุทธิ์ไงเรานั่งอยู่ตรงนี้เราไม่เหมือนอยู่ตรงกลางเมือง ตรงนี้ลมทะเลเข้ามามันคือ อากาศบริสุทธิ์เลยเต็มๆ เอาหาน้ำปลาหก ลดน้ำปลาวิ่งผ่าน ล้มใส่จานกูใช่ไหมใส่เยอะเกิน ว่าเขาต้องมี เรือหลวงนฤเบศรมาจอดหรือยังไงวะเพราะว่าเห็นสังเกตวันเนี้ยมันมีเรือเล็ก ตีขนาบข้าง หกเจ็ดจุดเลยนะ ข้างเรือใหญ่ทหารน่ะ อย่างนั้นวันนี้ก็ไม่ใส่ธงหรอก
ตอนไปส่งไปรษณีย์ ร้อนก็ร้อนหงุดหงิดก็หงุดหงิดขากลับมาเดิน เดินยังเจิดค่ะ ฝึกขาพลิก
เหมือนกูนะนะ
อยากอายเลย
เดินแล้วผวาไปไปกำนมเขาเต็มเต้าเลย ไม่เห็น
ร้อนเว้ย สามสิบองศาเดินตากแดด
ไม่เห็นถ้ามันมีไอ้เครื่องเสียงที่เขาร้องเพลงอยู่ข้างถนนนั่นน่ะแล้วมันมาตรงหัวมุมโค้งแล้วมันมืดด้วย ตอนแรกนึกว่าเป็นคนไทยอุตส่าห์บอกขอโทษค่ะขอโทษค่ะ พอเดินมาสักพักมันอยู่กลุ่มมันเอ้าจ้องจังจ้องจัง เจ็บก็เจ็บอายก็อายหามนะ อร่อยลองซื้อกินนะคะ รักนะจุ๊บจุ๊บ